หนึ่งวันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น จับตาวันนี้ฮามาสปล่อยตัวประกันคนไทย ห้า คน โดยสำนักข่าวต่างประเทศรายงานอิสราเอลคาดว่าฮามาสจะปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอล สาม คนและคนไทย ห้า คน ออกจากฉนวนกาซาในวันนี้ สามสิบ มกราคม ขณะที่รายงานจากสื่อยังอ้างว่าข้อมูลของอิสราเอล ตัวประกันชาวไทยถูกจับไป แปด คนจากที่มีรายชื่ออยู่ก่อนหน้านี้ เจ็ด คน โดยกลุ่มฮามาสเปิดเผยรายชื่อตัวประกันที่จะได้รับอิสรภาพในวันนี้ผ่านการเจรจาผ่านคนกลาง คือผู้แทนจากอียิปต์และกาตาร์โดยตัวประกันที่จะปล่อยวันนี้ แปด คนประกอบด้วยชาวอิสราเอลวัย ยี่สิบ ปี ยี่สิบเก้า ปี และ แปดสิบ ปี กับชาวไทยอีก ห้า คน ซึ่งในส่วนของตัวประกันอิสราเอลนั้นทราบชื่อแล้วเป็นผู้หญิง สอง คนผู้ชาย หนึ่ง คน แต่คนไทยยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อ ทางนี้หากปล่อยตัวประกันสำเร็จถือว่าเป็นการปล่อยตัวประกันครั้งที่ สาม ตามข้อตกลงหยุดยิง ขณะสรุปยอดของผู้เสียชีวิตในฉนวนกาซาตั้งแต่ เจ็ด ตุลาคม ปี หกหก เพิ่มขึ้นเป็น สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบเจ็ด คน และบาดเจ็บพุ่งไปกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนตามรายงานของหน่วยสาธารณสุขปาเลสไตน์ในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม จับกุมตัวได้สักทีนักโทษชายสมพรที่หนีจากเรือนจำเขาพริกคุมตัวเข้าเรือนจำขอนแก่น จากกรณีนักโทษชายสมพรพรหมาวัย สามสิบสี่ ปีนักโทษคดียาเสพติดของทัณฑสถานเกษตรและอุตสาหกรรมเขาพริกที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาก่อเหตุหลบหนีระหว่างการออกมาบำเพ็ญประโยชน์นอกเรือนจำเมื่อ ยี่สิบเจ็ด มกราคมล่าสุดเมื่อคืนนี้ ยี่สิบเก้า มกราคม ตำรวจสภ.หนองเรือและเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จับกุมตัวนักโทษชายสมพรเอาไว้ได้แล้วในพื้นที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นซึ่งเจ้าหน้าที่ทราบว่านักโทษชายสมพรเดินทางเข้าพื้นที่บ้านเกิดที่หนองเรือและไปขอเงินของยายและคาดว่าจะหลบหนีไปในพื้นที่ของอำเภอบ้านฝางเพื่อหาเพื่อนสนิทซึ่งเป็นพื้นที่ติดกันกับอำเภอหนองเรือจนกระทั่งล่าสุดไปพบตัวนักโทษชายสมพรอยู่พื้นที่ใกล้บ้านตัวเองจึงประสานเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมในทันทีโดยจับได้พร้อมรถจักรยานยนต์ที่ขโมยไปจากอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาอย่างไรก็ตามตอนนี้เจ้าหน้าที่จะคุมตัวไปที่เรือนจำขอนแก่นก่อนและประสานทางเรือนจำเขาพริกรับตัวกลับไปดำเนินคดีเพิ่มอีกข้อหาหนึ่งคือข้อหาหลบหนีที่คุมขังตามขั้นตอนต่อไป ผู้กำกับยืนยันดำเนินคดีแก๊งโอริโอทุกคนที่ทำผิดกฎหมายและเร่งขยายผลถึงอาวุธจากกรณีเพจอีซอขยี้ข่าวแชร์วีรกรรมของแก๊งโอริโอโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายเหยื่อจนกลายเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจล่าสุดผู้กำกับสภ.คลองหลวงพันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มิตรประสาทบอกว่าตอนนี้ขอพูดประเด็นเรื่องการทำร้ายร่างกายที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมหน้าคอนโดแห่งหนึ่งในพื้นที่ของสภ.คลองหลวงซึ่งมีวัยรุ่นสี่คนไปทำร้ายวัยรุ่นสองคนได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์เกิดจากแฟนสาวของทั้งสองฝั่งทะเลาะกันแล้วไปบอกฝ่ายชายจึงมีการทะเลาะวิวาทล่าสุดตำรวจนำตัววัยรุ่นสี่คนคือนายต้าวัย ยี่สิบแปด ปีนายวินวัย สิบเก้า ปีนายไอซ์วัย ยี่สิบแปด ปีและนายพร้อมอายุ สิบแปด ปีมารับทราบข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ หลังจากนี้ตำรวจจะขยายผลหาบุคคลเพิ่มเติมพิสูจน์ทราบเรื่องของอาวุธส่วนคลิปหลายๆคลิปที่มีการโพสต์มานั้นผู้ต้องหาบอกว่าเป็นคลิปเก่าเมื่อหลายปีแล้วและเมื่อนำมาโพสต์คลิปเหล่านี้ไม่ได้ขึ้นตรงกับพื้นที่ของสภ.คลองหลวงล่าสุดกันจอมพลังก็เดือดเหมือนกันเมื่อแก๊งโอริโอพาดพิงไปถึงลูกสาวโดยบอกว่าอย่าปากดีถึงลูกสาวลั่นทุกคนใกล้ตัวแก๊งนี้กำลังจะเดือดร้อนตอนนี้แจ้งพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้ช่วยผบตรและนายอัธนิตสัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยดำเนินการแก๊งโอริโอแล้วรวบได้แล้วสองหนุ่มใช้หมวกกันน็อกฟาดหมอกล้ารับสารภาพทำเพราะโกรธที่พนักงานคลินิกตำหนิตำรวจจับกุมตัวนายสุรชัยหรือนายบาสวัยสามสิบห้าปีและนายทรงกรดหรือนายรุ่งวัยสามสิบเจ็ดปีผู้ต้องหาตามหมายจับร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจโดยไตร่ตรองไว้ก่อนจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ยี่สิบห้ามกราคมประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีผู้เสียหายที่เป็นหมอเสริมความงามเรียกไรเดอร์เดินทางกลับบ้านพักแต่เมื่อถึงหน้าคลินิกปรากฏว่านายสุรชัยหรือนายบาสเดินเข้าไปหาคุณหมอและใช้หมวกกันน็อกฟาดเข้าไปบริเวณศีรษะใบหน้าและที่แขนโดยมีนายทรงกฎหรือนายรุ่งเดินทางมาร่วมทำร้ายร่างกายโดยใช้หมวกกันน็อกอีกใบตีจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็หนีไปผู้กำกับสน.ทุ่งมหาเมฆบอกว่าเมื่อคืนนี้นายสุรชัยและนายทรงกรดเข้ามอบตัวรับสารภาพว่าเป็นบุคคลตามหมายจับและเป็นผู้ทำร้ายผู้เสียหายจริงโดยอ้างว่าสาเหตุมาจากถูกพนักงานในคลินิกด่าทอจึงบันดาลโทสะส่วนรายละเอียดอื่นว่ามีการจ้างวานมาหรือไม่อยู่ระหว่างการสอบสวนโดยผู้ต้องหาทั้งสองคนทางครอบครัวได้นำหลักทรัพย์เป็นเงินสดรวม แปดหมื่น บาทมายื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวซึ่งในชั้นสอบสวนพนักงานพิจารณาแล้วอนุญาตให้ประกันตัวไปเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา สรุปทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคมไม่พลาดทุกเรื่องอินเทรนด์ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชน